สวัสดีครับผม บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะฮะ วันนี้มีการเพิ่มเติมในส่วนของแทงน้ำบ้านหลังน้อยครับนะฮะทำให้มันสูงขึ้นนะครับไปอีกเมตรห้าสิบก็เป็นสามเมตรนะครับวันนี้ พี่นงมาช่วยนะครับเชื่อมแล้วก็ เนี่ยครับ เสริมเข้าไปนะครับนี่ บริเวณแทงน้ำตรงนี้ครับนี่ เนี่ยครับ อันนี้ตัวเก่านะครับแล้วก็ต่อ ต่ออีก เมตรหกสิบเอ่อต่ออีกเมตรหกสิบก็ประมาณสามเมตร สามเมตรสิบนะฮะสามเมตรสิบเซน ก็เกือบเรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะ ถังน้ำพันลิตรนะ นะครับยกให้มันสูงขึ้นก็จะได้แรงดันน้ำที่แรงขึ้นนะฮะนี่ครับเครอะเลยครับ ไม่ได้ล้างมา เกือบสามปีนะนะครับ อ่าล้างเมื่อก่อนก็แค่เปิดตรง เดนน้ำทิ้งออกแต่ว่าไม่ได้คว่ำล้างแบบนี้นะครับพออันนี้มาดู โคลนที่มาจากน้ำสมัยก่อนที่ผมยังไม่เจาะบาดาลเอาน้ำสระขุ่นมาใช้เนี่ยแล้วตกตะกอนเนี่ย <laughs> เครอะเลยครับนะฮะเดี๋ยวก็ได้โอกาสล้างพอดีนะฮะก็แรงดันน้ำที่แรงขึ้นนะครับเอาไป ซักผ้านะครับซักผ้านะครับ ก็ซักผ้าน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้มีปั๊มอัตโนมัตินะครับแต่ว่าถ้า ถ้ายังถ้าจะใช้ซักผ้าให้แบบ แรงใช้ได้เลยในกลางวันก็จะลายจากปั๊มซับเมอร์ตรงไปเลยก็ได้นะฮะอันนี้ก็ใช้ได้เลยอีกทางแต่ว่าตอนนี้ อัพแทงน้ำก่อนนะครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวค่อยลายตรงจากซับเมอร์ไป ไอซักผ้าอีกทีนะครับ เหล็กสามคูณหนึ่งจุดห้าครับผมโครงนะครับทำเองนะครับก็เอาเศษเหล็กที่เหลือนะครับที่เหลือจากการก่อทำบ้านทำอะไรของเรานะฮะมาปะเอาเลยนะครับอันนี้ไม่ซีเรียส ให้แต่มัน รับน้ำหนักได้อยู่ได้ก็โอเคแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมนะครับ ยก แทงน้ำสูงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ได้แรงดันเพิ่มขึ้น นะฮะก่อนหน้านี้ผมใช้เครื่องซักผ้าเนี่ยใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่า แรงดันถังน้ำเมื่อก่อนเนี่ยความสูงของตัว ฐานแท้งเนี่ยเพียงเมตรห้าสิบนะฮะมันก็ซักได้นะฮะแต่นานหน่อยทีนี้ยกขึ้นมาอีก อันนี้เมตรหกสิบก็สามเมตรสิบนะฮะยกขึ้นมานะฮะเนี่ย นี่ก็คือสามเมตรสิบนะฮะเอาถังพันลิตรข้างบนนะฮะเติมน้ำเต็มแล้ว นะก็ลองดูเปิดน้ำดูแล้วก็โอเคใช้ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองซักผ้าดูโดยที่เราไม่ต้องใช้ปั๊มอัตโนมัติอะไรนะฮะใช้แรงดันธรรมชาตินะครับหรือว่าถ้าตัวนี้มันมันยังไม่ไม่โอเค นะครับก็คือคือมันซักได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละนะฮะแต่ถ้ามันยังไม่โอเคก็สามารถที่จะดึงน้ำตรงจากซับเมอร์เนี่ยครับ ต่อท่อ ไปใช้ในส่วนของปั๊มน้ำกลางวันได้เลยนะฮะอันนี้อันนี้ทำได้แต่ว่าผมผมยังไม่ทำนะฮะรอดูแทงน้ำนี้ก่อนนะครับก็คาดว่าจะยก ในชุดที่ใช้ในตัวบ้านคือยกแค่นี้พอนะครับสามเมตรกว่านี้พอนะครับเพราะเพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำ หลากหลาย ไม่ได้ใช้น้ำหลายจุดในตัวนี้ก็คือใช้ในตัวบ้านนะครับซักผ้าล้างจาน ใช้งานเองครับผมเนี่ย ถ้ามัน โยกเยกหรืองออะไรอนาคตก็เราก็จัดการปรับเปลี่ยนนะครับ ได้ ตัวนี้ ฐานของแทงน้ำอันเก่าจะเป็นปูนอยู่แล้วนะครับปูนเท เท รองรับไว้นะครับอันนี้ก็วางเฉยๆไม่ได้ยึดอะไรนะฮะเมื่อกี้ขึ้นไปเช็คแล้วนะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ ผม บ้านสวนนะครับถังน้ำถ้าใช้ในตัวบ้านเนี่ยใช้ในตัวบ้าน ไม่มีฝักบัวเนี่ยก็สามเมตรกำลังดีครับ นะครับสามเมตรพอถ้าชุดบ้านสวนใช้ในตัวบ้าน ไม่เยอะนะครับแล้วก็มีรถผักรอบๆบ้านนะฮะก็สามเมตรก็ก็เพียงพอครับตัวนี้ submerse เนี่ย submerse หนึ่งแรงครับที่ผมใช้เนี่ย หย่อนไปที่เจ็ด เจ็ดท่อนยี่สิบแปดเมตรนะครับซึ่งกำลังดีนะฮะสเปคสเปคของปั๊มสี่สิบห้าสิบเมตรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเราเราใช้งานแค่ครึ่งเดียว นะครับเพราะว่าตาน้ำของบาดาลของผมเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสองเมตรเท่านั้นเองนะครับก็คือเจอน้ำเร็วนะฮะแล้วก็เจาะลึกลงไปอีกสามสิบเก้าเมตรผมหย่อนไปที่ยี่สิบแปดเมตรนะเพราะฉะนั้นหย่อนไม่ลึกมากเนี่ยตอนนี้เจ็ดโมงเนี่ยน้ำเริ่มไหลละน้ำเริ่มออกมาละนะฮะแล้วก็เติมแท้งเนี่ยก่อนหน้านี้ก่อนที่ยังไม่ได้ยกตัวแท้งขึ้นเนี่ยท่อเติมเนี่ยสองนิ้วเลยแต่ตอนนี้ยกขึ้นแล้วก็คือ ท่อสองนิ้วไม่มีก็เลยลดนะครับมีท่อนิ้วครึ่งก็เลยลดลดเป็นนิ้วครึ่งนะครับเติมแท้งได้ปกติเลยนะครับลดเป็นนิ้วครึ่งนะฮะก็เติมขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะครับต่อให้ อ่าแท้งอีกสักยกแท้งอีกสักสองเมตรก็ยังเติมขึ้นได้นะฮะสเปคมันยังได้อยู่นะครับบางท่านยังยังสงสัยนะครับเวลาสอบถามระบบปั๊ม submerse เติมแท้งเนี่ย ถามว่าถ้าแท้งสูงหกเมตรมันจะเติมไหวเหรอสเปคมันยังได้อยู่มันยังอยู่ในสเปคมันอยู่นะฮะผมหย่อนไปยี่สิบแปดเมตรเองนะครับ แล้วดันขึ้นตรงเนี้ย ไปถึงนู่นน่ะประมาณเกือบห้าเมตรปลายปลาย ปลายถังน้ำนู่นนะครับมันก็ยังอยู่ในสเปคนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังเติมขึ้นได้อยู่ก็เหมือนเราหย่อนบาดาลลึกลงไปอีก ห้าเมตรเท่านั้นเองนะฮะ นะตัวนี้ก็คือดันขึ้นไปอีกห้าเมตรก็เหมือนเราหย่อนบาดาลลงลึกไปอีกห้าเมตรแล้วก็เปิดน้ำออกข้างบนนะฮะมันก็ยังอยู่ในสเปคใช้ได้เพราะฉะนั้นการใช้ปั๊มน้ำเนี่ยเราดูสเปคบาดาลเราก่อนนะครับแล้วก็ดูตาน้ำอยู่ที่กี่เมตรนะครับช่างบาดาลเจาะก็ต้องต้องรู้นะฮะก็ถามช่างบาดาลได้เลยนะฮะว่าเขาเจอน้ำที่กี่เมตรน้ำเยอะหรือเปล่า นะครับเราก็เลือกปั๊มตามสเปคบ่อบาดาลเรานะครับ โอเคครับผมนะครับคลิปนี้พามาดูการยกแทงน้ำขึ้นนะครับของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสอบถามเพิ่มเติมที่ เฟสบุ๊คแฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ